มีเพลงที่ดังมาก ๆ นะครับ เอาความเป็นสากลและเอาความเป็นไทยมา
ค่ะ
ผสมกันยอดวิวตอนนี้ 600 ล้าน
เขาดังมาก สามีร้องบ่อยมากเพลงนี้
106 ล้าน
โทษที 106 ล้านวิวนะฮะ
106 ล้าน
โอ้โหสุดยอดกระดอ
ใคร ที่ยังไม่ได้เห็นต้องดูนิดนึงนะเอานำเอากลิ่นอายแบบไทย
MV ก็เก๋ เออ
ๆ มาผสมกับ
วรรณคดี
แล้วเราว่าถ้าเกิดไอ้อย่างเงี้ยมา
เออ
5 ปีที่แล้วจะแบบโหเชย
โอ้
แต่พอมันมาตอนนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยมัน
มันแซ่บ
ดังเลย
เท่นะ
มาก
I'm sorry จากวง The Roop ครับ
รู้
ไปค่ะคุณไปค่ะกล้องไปเลยค่ะ <laughs> น้ำลายบูด
น้ำลายบูด
วันนี้ คำว่าเราก็คงไม่มี อีกแล้วจะขอร้องให้เธอนั้นย้อนคืนก็ไม่มีวี่แวว คือฉันนั้นเป็นคนผิดเองผิดและพลั้งพลาดไปซะจนใจเธอเริ่มทน ไม่ไหว เมื่อวันนี้เธอมีคำบอกลาส่วนตัวฉันก็มีคำหนึ่งคำที่ไม่เคยพูดไป จะบอกเธอในวันนี้ คือฉันเสียใจ ที่ฉันชอบทำผิดไปทุกที ความคิดไม่ตรงกับใจสักที เธอหากยังเป็นคนแบบนี้ไม่รู้ว่าเธอจะยังเข้าใจกันบ้างไหม เธอหากความผิดที่ฉันทำมันยังไม่เธอต้องเสียใจ มันยังไม่เธอต้องร้องไห้ ขอโทษจากหัวใจ แต่จะให้ดีกว่านี้ก็คงไม่ไหวจริงๆ โอ้ว่าโอ้ว่าอกเอ้ยโอ้พระรามแพ้รักไม่หวันจะรบประโยคอยากจะหากกับกรุงลงกาแต่ว่าความรักกับโดนดูใบไม่เชื่อใจสีดาว่าดูยักษ์แทงใจสั่งให้วายชีวาผิดแล้วนอใจที่ผลักไสแก้วตาโปรดรับรู้แม่สีดาพี่พลาดไป ฉันเสียใจ ที่ฉันชอบทำผิดไป ทุกที ความคิดไม่ตรงกับใจสักที เธอหากยังเป็นคนแบบนี้ไม่รู้ว่าเธอจะยังเข้าใจกันบ้างไหม มันยังไม่เธอต้องเสียใจ มันยังไม่เธอต้องร้องไห้ แต่จะให้ดีกว่านี้ก็คงไม่ไหว ว่าพระรามยังแคลงใจจบสกลงลงกาเป็นสู่เจ้านางสีดาให้ผมเดินลุยไฟแต่ว่ารูปยักษ์ไม่ทันได้ถามกลับสนองดวงใจเพียงจะคิดจะแค่เจ้านางไม่เคยจะคิดบันใจกว่าจะรู้ก็ตอนมันสายจะให้ไปทำยังไงให้พี่ตายเลยแกล้งตายยังกลับทำร้ายดวงใจ เข้าไปใหญ่อยากจะบอกเธอ อยากจะบอกเธอ อยากจะบอกเธอ ว่าฉันเสียใจ จริงๆ
อ้าว
เพลงเพราะอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้ำลายยังไม่บูดเนาะ
The Roof
แบบกำลังดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ได้ยืน ไม่ได้นานเกินใช่ไหม
ไม่นาน
โอ้
ไม่ได้
เกินเนาะ
ไม่นานครับไม่นานครับ
รอนานเกิน
โอ้
กำลัง
นะฮะ
ยพี่มันมันมากเลยอ่ะ
สนุกสนานเลยครับผม
เพลงเพราะจังเลยขอโทษนะคะ
ร้องจนหูกระเด็น
อ๋อถอดออกครับ
เดี๋ยว
อ๋อถอด
ถอดออกถอดออก
พี่เขาถอดออก
I'm sorry สีดาใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
ฉันเสียใ
กิฟบ
กิฟกิฟกิฟกิ
จ
อกว่าปกติกิฟกุ๊บกิฟจะไม่ฟังแนวนี้เลยแต่เพราะอะไรนะ
ฟมานี่มานี่ เออ
มีผัวเด็กค่ะ
ครับ
เออ
ผัวฟังตลอดร้องแหกปากอยู่ในห้องน้ำ BKPN ฉันเสียใจร้องเป็นหมดละ
จริง
อย่างนั้นเลยนะฮะ
มาตรงนี้สิแกไปทำไมไกลๆ
ก่อน
อยากอยู่ข้างพี่เขา
ล่ะ
อื่นเราขอแสดงความยินดีด้วย
อบอุ่น
เพราะว่าพวกเขานี่ได้ทำลายสถิติ ล่าสุดเนี่ยใน YouTube เนี่ยวิวนี่กว่า100
ใช่
ล้าน ตอนนี้ร้อยเท่าไหร่นะฮะร้อย
106 ล้านครับ 106
นะ
106
ล้าน
ติดอันดับ
ล้านวิว
สุดยอด
หนึ่งใน iTunes ตอนนั้น แล้วก็ขอบอกว่าในชาร์ตทั่วโลกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
YouTube Top 100 Music Global Chart
YouTube 100
อืม
อืม
ว่าง่ายก็คือว่าจะมีเพลงจากทั่วโลกเนี่ยและอันนี้ติด1 ใน 100
เนี่ยสิแต่เรา
เก่งมากเนาะ
ใช่ครับ
อยากรู้ว่าทำไมถึงเอาวรรณคดีมาใส่ไว้ในเพลง
อืม
ก็
อยากรู้ที่มาเนี่ย
จริงๆแล้วมันเป็นความคิดที่ไม่อยากทำซ้ำแบบใครครับแล้วก็เป็นคอนเซปต์ที่
ครับ
ค่ะ
คิดว่า อยากจะเอาเอกลักษณ์ของศิลปะของการร้องแบบไทย
อืม
มาผสมผสานกับแนวดนตรีสมัยใหม่
อืม
อืม
ซึ่งโดยโปรดิวเซอร์ของเราคือพี่เป้วงไม้เนี่ยเขาเล็งเห็นว่าส่วนตัว
ครับ
อืม
ผมสามารถร้องอะไรที่เป็นแบบไทยๆได้อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
เอออ๋อเราถนัดทางนี้อยู่แล้วด้วย
แล้วก็เลย ใช่
ถนัด
ไทยๆ
ครับก็เลย
เอื้อนๆใช่ไหมพี่
เอื้อน
ใช่ใช่ครับ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ๆเออ
ครับผม
นิดหนึ่งเอื้อนๆนะ
ท่อนเอื้อนท่อนเอื้อน
อังอัง เอ้ย
อายมาเขาได้อยู่แล้ว
อะไรประมาณนี้ครับคืออยู่ที่บ้านคือผมจะร้องเล่นอะไรอย่างนี้อยู่ตลอดเหมือนแซวเล่นอะไรกันนี้ครับจนเห็นพี่เป้เขาเห็นไอเดียก็เลยเอามาผสมผสานกัน
ทำไม10 ปีที่แล้วถ้าเป็นแบบนี้เราจะรู้สึกมันเชยแต่พอวันเนี้ยมันเท่อะ
เพราะว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าโลกมัน modern มาก พอเวลาเราเอาอะไรใหม่ๆไอ้แบบไทยๆมาทำให้มันแบบดูใหม่อย่างเงี้ย
เออ อืม
มันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันเก๋เว้ย
อืม เอ
แล้วเมื่อกี้แค่
อ
มันดูดี
สีดานะมีอีกอันหนึ่งต้องแซบวันทอง
อีกอัน วันทองนี่ว่ากิฟทำไมโกรธเหรอ
อ๋อ ครับ
ไม่วันทองมันเกี่ยวกับอะไรกันคันขยเยออะไรสักอย่างเลยหรือว่าไงเนื้อเพลง
คันขยเยอะ
ครับก็จริงๆแล้วก็คือคอนเซปต์เราคือเราจะเอาเนื้อเรื่องราวเนี่ยมาจากวรรณคดี
คุณช้างขุนแผน
ครับ
นั่นนะ
ค่ะ
มาเล่าให้ฟังกันอย่างเพลงแรกเนี่ยเราเอาเรื่องราวของความรักของพระรามกับสีดาก็คือ
จ้ะ
ค่ะ
I'm Sorry สีดาซึ่งไม่ค่อยได้มีใครได้เห็นถึงเรื่องราวตรงนี้
อืม
เราก็เลยเอานำมาเล่าให้ฟังกันแล้วก็ใช้ภาษาที่แบบที่วัยรุ่นสามารถซึมซับได้
อืม
เข้า
ง่าย
อืม
ใจง่ายๆ
ใช่ครับส่วน เพลงที่ 2วัน
เพลง
วันทอง
ทองเนี่ยก็คือเรื่องราวของขุนช้างขุนแผน
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
ซึ่งปกติแล้วทุกคนจะมองว่าขุนแผนดีอย่างงู้นเท่อย่างนี้ปากบอกว่ารักแต่ก็มีเมียอย่างงู้นอย่างนี้
อืม
ครับ
แต่ว่าพวกเราเนี่ยนำมาเล่าในมุมมองของขุนช้าง
อืม
ซึ่งเปรียบเทียบกับผู้ชายคนหนึ่งที่รักผู้หญิงคนหนึ่งมากๆมันจะผิดอะไรที่เขาจะไปใส่ร้ายป้ายสีเพื่อจะแย่งผู้หญิงคนนั้นมาอยู่กับ
ค่ะ อ๋
นี่
เรา
อ
เราโชว์สักท่อนหนึ่งได้ไหมครับ
นี่เพลงชื่อ
ได้ครับ
ได้ไหมฮะ
เพลงฟินใช่ไหมคะ
ใช่ครับชื่อเพลงฟินวันทองก็คือขุนช้างเขาฟิ
พี่โชว์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ฟินวันทอง
นวันทองมาก
อ๋อโอเคเขาฟินมากเลย
โอเคครับ
คุณช้างฟินวันทองชอบจังเลย
อะ ฟินไงฟิน อยากได้
ค่ะ
Oh baby โอ้ ว่าดึกแล้วเอ่ยใจก็ยังรอรักโอ้ ว่าดึกแล้วหนอ ใจก็ยังคิดถึงโอ้หนอใจน้องนางคิดถึงกันบ้างไหมโอ้เจ้าดอกลำไย อกพี่แตกตายแล้วหนอ
โอ้ย
เฮ้ย
มันเซ็กซี่โอ้นะ
และไอชอบนะ เพราะว่าเวลาเต้นแบบสามารถเต้นแบบนี้ได้
โอ้แต่แม่คุณแม่คุณเดี๋ยวคุณ
ระมงระมงระมงระดาวชอบ
จะเป็น แบบ featuring กันระหว่างเพลงนี้จะเป็น featuring กับพี่เป้วงไมค์มารับเป็นการ
ครับ
อ๋อ
crossover แล้วทั้งเพลงเนี่ยผมจะร้องเป็นไทยเดิมทั้งเพลง
โอ้ดีจัง
ใช่ครับแล้ว
และดีใจเพราะ
เลยอ่ะ
เก๋เนาะ
เด็กรุ่นใหม่ก็อยากฟังแบบนี้ด้วยเนาะ
ใช
นะอย่างน้อยคือวัฒนธรรมของเราที่ผู้ใหญ่บางทีเป็นห่วงไงโอ้ย
่
จ้ะ
ชาติเราเนี่ยหายไปแล้วมันไม่จริงนะ
ไม่หาย
เนาะ
มันยังปลูกฝังอยู่ในสายเลือดของพวกเราเลยนะครับ
ยังอยู่ แต่ทีนี้เด็กรุ่นเก่าอย่างเราจะไปหาฟังที่ไหนยังไงแล้วก็
เด็กรุ่นเก่าเลย
ป้าก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
ก็นี่ไง
โหลดสิไปโหลด
คุณสามารถจะกดดอกจัน491544กด57ก็ได้นะครับสำหรับฝากเพลง
ค่ะ
I'm Sorry สีดา
ค่ะ
ฟินวันทองใช่ไหมฮะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
เชิญครับ
ก็ให้ตัวฝากผมมีตัวฝากประจำวงอยู่นะฮะ
ค่ะ
ตัวฝากชื่ออะไรครับ
จุ๊บครับ
จุ๊บตัวฝากเชิญครับจุ๊บ
คุณจุ๊บ สะอาดสะอาดนะคุณจุ๊บ
ก็จริงๆเราทำเป็น music series ทั้งหมด 3 เพลงครับ
ค่ะ
ใช่ครับผม
จ้ะ
เพลงนี้เป็นเพลงเปิด music series นะครับก็ เพลงแรกจะเป็นฟินวันทอง
ครับ
ค่ะ
เป็นในเรื่องติดต่อกันนะฮะเพลงที่ 2เป็นโฟไม่ใช่พระเอก
ค่ะ ค่ะ
featuring โดยพี่หลิวอัจฉริยาครับ
ครับ
ค่ะ
เพลงที่ 3 ก็เป็นเฟลขันหมาก
เฟลขันหมาก
ครับ
ขันหมาก
มันจะเป็นฟอร์ฟันกันทั้งหมดนะเนาะ
ฮะ
ค่ะเป็นซี
โอ้เฟลฟิน
ครับ
รีส์
ครับ
โหลดได้ที่ iTunes อะไรนะ Joox Music KKBox นะคุณไปโหลด
Joox Music KK Box นะ
ครับผมครับผม
เลยค่ะ
นี่วันหลังมีอะไรใหม่ๆก็แวะมาหน่อยแล้วกัน
ได้ครับจริงๆผมเป็นแฟนคลับพี่วู้ดดี้มา
ชอบ
โอ้ตายตายตายแล
นานแล้ว เคย้
ว
ตัดผมตามเปิด IG แล้วก็คุมอาหารตามนะฮะ2 เดือนนี้8 กิโลเลยนะฮะ
เหรอ
ต้องพูดคุยแล้วล่ะ
ลดเหรอฮะ
ลดหรือ
ขึ้นครับ ลดสิครับพี่
เอา
ลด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 
ไม่แล้วไปต่อเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุดหยุดเมื่อไหร่คุณก็จะกลับมาเป็นคนเดิม
ครับ ครับ
นี
ครับ
นะฝากไว้นิดนึงฝากไว้นิดนึง
่หน้าบานแล้ววันนี้คุณวูดดี้
YouTube อย่าให้เล่านะว่าช่วงที่เขาเล่นอยู่เอาเรากับอ้นคุยอะไรกันนะ YouTube Spicy Disc นะ Facebook The Roof Band
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ต้องบอกผู้ใหญ่แล้วครับว่าถ้าหากว่าคุณเป็นห่วงอนาคตของชาติว่ามันอาจจะไม่ค่อยไปในทางที่แบบมีวัฒนธรรมไทยนี่ชัดเจนมาก บอกทุกคนเลยว่าต้องฟังนะฮะ
ดี
The Roof Band นั่นเองนะฮะขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ทุกท่าน
ที่มาค่ะขอบคุณนะ
นะคะโชคดีนะคะ
ขอบคุณนะครับ
คะขอบคุณ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับเพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับ
ไม่ใช่